สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำเค้กวุ้นกันเลยนะคะ
เค้กวุ้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มาเดี๋ยวเรามาดูเราเป็นจำลองเค้กวุ้นกันดีกว่านะคะน้องๆวันนี้ในเค้กวุ้นของเจรินมีอะไรบ้างคะ
นี่ค่ะมีปลาฉลาม
ปลาฉลามไหนมีตัวอะไรอีกคะ มีอะไรอีกอะ
ปลาโลมา
ปลาโลมา
ปลาหมึก
ปลาหมึก
ปลาฉลาม
ปลาฉลาม
กุ้ง
กุ้ง
ปลาฉลามปลาฉลาม ปู
ปู แล้วก็ปลาดาว
ปลาดาว
เมื่อกี้เพิ่งไปนี่มาไปต้มผงวุ้นมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาผงวุ้นเนี่ยเดี๋ยวเอาน้ำที่ผสมผงวุ้นแล้วเนี่ยเทลงในแม่พิมพ์นะคะ แม่พิมพ์เนี่ยเตรียมไว้
แม่พิมพ์นี่ค่ะ
มีสองอัน
มีอันนี้
นี่
เป็นถาด
ใช่แล้ว
เป็นถาดเล็ก
มามะ
กับถาดใหญ่นะคะวุ้นกันเลยนะคะ
นี่ไงสิ นี่ไง เทไปให้แบบว่าพอประมาณที่เราคิดว่าเราจะทำเค้กเนาะเราจะทำเค้กสูงเท่าไหร่เราก็ใส่ไปเท่านั้นเลย เห็นไหมคะ เจรินจะทำสูงเท่าไหร่คะ
สูงประมาณครึ่งพอค่ะ
ครึ่งกล่องใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ครึ่งกล่องเลยค่ะ
ครึ่งยัง
ยังเลยค่ะ เหลืออีกนิดเดียวจะครึ่งค่ะโอ๊ย
วาย ครึ่งยัง
ยังไม่ครึ่ง ครึ่งแล้ว
ครึ่งยังคะครึ่งแล้ว
ครึ่งแล้วค่ะ
โอเคนะคะ
จากนั้นนะคะเราก็ใส่สีผสมอาหารลงไปเลยนะคะ ของน้องเจรินเนี่ยเลือกเป็นสีฟ้าน้ำทะเลสวยๆแบบนี้เลยค่ะ
มาต่อเลย อันนี้ใส่แค่ปลาดาวตัวเดียว ใช่ไหมเดี๋ยวเราค่อยมาโรยเกล็ดผงๆเนาะ โอ้อันเนี้ย เดี๋ยวเราจะต้องกะว่าเราอาจจะเอาตัวนี้ลงไป ข้างล่าง มะน้ำไอ้แล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วก็มาน้ำอีก
นี่ไงตัวนี้ปูอ่ะกุ้งอีกอ่ะ กุ้งไหมปูไหม
แล้วก็
เนี่ย
กุ้งด้วย
นี่มันทับกันเนี่ย มันต้องไม่ทับกันเนี่ย เอาอย่างละตัวไหม อย่างละตัวไหมเอามาน้ำออกปะ เอามาน้ำออกไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
เอาไว้อย่างนี้เหรอ
เอากุ้งออก
ทำไมอ่ะ
นี่ ก็เต็มแล้วนะคะ
ไหนลองเรียงไม่ให้มันทับกันก็ได้
นี่ก็ไม่ทับกันนะคะ
ทับกันไหมโอเคเรียบร้อยหนูเอาแบบนี้นะคะ แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ อันนี้ใส่อะไรเพิ่มปะ
อันนี้ไม่ค่ะ
ไม่ใส่ โอเค เรียบร้อย
ค่ะ จากนั้นเราก็รอวุ้นแข็งตัว 3 ชั่วโมงนะคะ
นี่เราแช่ตู้เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราแช่ช่องฟิตสักครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวจับเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัววุ้นของเราจะแข็งตอนไหนเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าเค้กกันนะคะน้องๆนะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าเค้กกันนะนี่วุ้นของเรา เริ่มแข็งยังคะ ยังอ่ะ ยังไม่แข็งเท่าไหร่เลย มันต้องแข็งกว่านี้อีก ไหนดูซิอันนี้ล่ะ ยังอ่ะ แต่มันก็เริ่มแข็งๆแล้วนะน้องๆนะคะ เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้มาดูกันว่าวุ้นของเราจะหน้าตาเป็นยังไง
ช่วงระหว่างรอวุ้นแข็งตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาเต้นกันต่อดีกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะน้องเจลีน ถ้าเพลงไหนขึ้น น้องเจลีนต้องเต้นตามให้ได้โอเคไหมคะ ไปกันเลย
ยังไม่จบเพลงเลย เฮ้ย เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
Naririnig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam pam pam pamparam param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param pam. Nagawa namin ito.
ไปกันค่ะ ไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วเดี๋ยวเราลงมาแต่งหน้าเค้กกันนะคะ แล้วก็มาเป่าเค้กกันต่อเลย ไปเลยค่ะ
แต่ยุ่นกันค่ะและตอนนี้ก็ผ่านไป3 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรามาดู
วุ้นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เย้แบบนี้เลยไหน
มีเครื่องประดับด้วยนะคะ
มีอุปกรณ์อะไรตกแต่งบ้างคะ
นี่ หน้าโรย
หน้าโรย
ขนมตัว
ขนมอะไรอ่ะไหนดูโชว์ใหม่สิ
ปลาดาว
มันเป็นรูปอะไรอ่ะ
เป็นรูปคน
เออ
แล้วก็อันนี้เทียน
อันนี้นะคะเป็นเทียน
มาแกะเลยแกะเลย
ปลาแกะเลยเดี๋ยวเราจะคว่ำยังไงไม่ให้มันเลอะอ่ะ
แกะเลย
นี่ฮะมา
มันต้องคว่ำอันนี้ก่อนป้าเอาอันใหญ่ก่อน
ต้อง
อันใหญ่ก่อน
อันใหญ่เอามา
มาน้องเชฟมาแม่เอาไข่มานี่มา
หนูอยากผ่าเป็นครึ่ง
เอาไข่มาเก็บก่อนมาเร็วเดี๋ยว
เดี๋ยว
แม่ใส่ปลาสปลาดาวนี่ไงปลาดาว
ว้าอุ้ยแตก
ไม่หาถาดรองดีๆอ่ะ
มันติดขอบอ่ะเนี่ยขอบเนี่ยมันเกี่ยว
ก็นั่นไงลงถาดด้วย
เดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่ได้
มีไหม
รึบ
ไหนมาอีกอันนึงอีกอันนึงมันจะต้องพลิกต่อ
รึบ
แม่แม่น้ำอ่ะ
จากตัวนี้อ่ะ
รึบหลุดแล้วอ่ะหลุดแล้วหลุดแล้วมาไหนไหนไหนเอามือ
อุ้ยแม่ แม่น้ำเหรอ
มาน้ำ
รึบ รึบ รึบ
จับดีๆนะมันจะหล่นนะ
อุ้ย
ระวังมันหักระวังหักระวังหัก
เอาว่าเอาวางเอาวางเอาวาง
วางก่อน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 เอ้ยระวังระวัง
เฮ้ย สุดยอด
อย่าเพิ่งมันต้องคว่ำตรงนู้นน่ะ
ทำไง
ไหนความตรงไหน
มันต้องคว่ำตรงนี้อ่ะ
โอ้
ไหน
เนี่ยมันต้องคว่ำใส่นี้
เอานี้ความใส่
ถูกต้อง
ใช่
เราเอาทางไหน
ต้องเอาทางนี้ลง
เฮ้ยมันทำไม อุ้ย
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
มะนาวอ่ะ
เราเอาทางนี้ลงนะ
ใช
แม่ผู้
่
โอ้
เอาลงพร้อมกันแม่
หืม
โอ้มือสั่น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 
มะนาว มาจัดกัน
เฮ้ย
เราจะมาเริ่มจัดกันเลย่นะคะ
นี นะคะเค้กเสร็จแล้วเอาต่อไปไหน
เราจะมาโรยแต่งหน้ากันเลยนะคะอู้
เออโรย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  เฮ้ยทำไมน่ากินนะ
เลย
อ่ะเชฟโรยโรยโรยทำไมน่ากินนะ
โดยแต่งหน้าก่อนแล้ว
ปลาดาว
เรายังโรยไม่เสร็จนะคะ
เฮ้ย
เปรี้ยวอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอยากกินนะอยากกินนะอันนี้กินไม่ได้นะ
เปรี้ยว
ใส่ไว้ใส่ไว้ เชฟโรยโรยโรยเชฟโรย
โอเค เสร็จแล
เอาตัวการ์ตูนแปะหน่อยแล้ว
้ว ต่อไปตัวการ์ตูนค่ะ
บ้าดาวอ่ะ
ใช่ปลาดาวมีมาน้ำด้วยดิเห็นปะ
นี่ โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยบ้าดาวอ่ะ
เออ
อุ้ย
กินได้ไหมกินได้ไหม
โอ้ อุ้ยอุ้ยแซว
ไม่ได้
จะไม่แซว อู้
นี่ค่ะนี่ได้ตัวการ์ตูนออกมาแล
อู้
ไหนปากมัน้จะแปะยัง
ว
บ้าดาวอ่ะ
ไง
เราจะปักตรงนี้นะคะ
ปลาดาวปลาดาว
นี
อุ้ย่การ์ตูนอาเจลินอีกเป็นคู่เป็นคู่
อืม
จับจับจับ
อืม <laughs>
อุ้ย
เป็นคู่เป็นคู่เอ้าทำไมมันร่วงอ่ะ
ลองจับ นี่ค่ะ
เฮ้ยเอ้า เฮ้ย
หน้าเป็นแผล
ต่อแล้วต่อแล้ว ต่อแล้ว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 
อะไรเนี่ย โอ้เต็มเลย
ไหนดูซิว่า
เฮ้ย เฮ้ยอะไร
มีอะไร
เฮ้ย
อะไรข้างใน
เฮ้ย
ดูสิดูสิ
เฮ้ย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 อะไรอ่ะ
ปลาดาวเหรอ
ปลาดาว
ปลาดาวเหรอ
อ้าวปลาดาว
ปลาดาว
เชฟ
ปลาดาว
แล้วนี่ล่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ ไหนเชฟลองดูสิ
อ่ะไหนไหนดูหน่อยอันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร
อ่ะเชฟแกะ
เอากลัว
ปลาดาว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไดโนเสาร์
ปลาดาว
เชฟไดโนเสาร์
อะไรอ่ะ
เสา
อะไรอ่ะ
ใช่เสาไดโนเสาร์ไหม
เฮ้ย
ปลาหมึกอู้ปลาวานปลาหมึกนี่ไงไอ้
อะไรอ่ะ
ตะขาบตะขาบเชฟตะขาบเชฟตะขาบ
อะไรลูกอะไร มาน้ำอันนี้มีอะไรมีอะไร
มาน้ำ
อันนี้อ่ะ
เออเข้าใจทำ
อะไรอ่ะ
อะไรอุ้ยปลาหมึก
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเอาเฮ้ยเฮ้ย
อู้ปลาหมึกเอ๊ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอีก
อันนี้เสา อันนี้เสา ตัวอะไรอ่ะเนี่ยใช้เสาไหม
เออ
ใช้เสาไหมเฮ้ย
เอ๊ะ
ปลากระเบน แล้วอันนี้อันนี้
หมดยังหมดยัง
อันนี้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 ล่ะ
หมดยัง
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
แม่น้
เอาหยิบมาหยิบมาหยิบมาเฮ้ย
มาน้
กลัวมือเปื้อนอีกเอาเอ้ยอะไร
ำต้องเอาไว้ตอนที่มันยังไม่แข็งใช่ไหม
เอ้ยอะไรอะเฮ้ย
มาน้ำแกะออกดิแกะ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 เลยแกะเลยแกะเลย
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ไงสองตัวเลยนี่ไงสองตัวเลยเนี่ย
หมดหรือยังหมดหรือยัง อ้าวหมดแล้วสนุก
หมดแล้ว
สนุกคนโตแล้ว
หมดหมด
กดติดตามช่องอ้วนคูณ2กด subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย